แบรนด์โป๊ยเซียนเป็นสินค้าที่อยู่ในระดับเดียวกับมาตรฐานสากล ผลิตภัณฑ์สมุนไพรของคนไทยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ลอกเลียนแบบยากนะ ผมมีความฝันผมอยากจะเห็นคำว่า Thai herb ศักดิ์สิทธิ์คำว่า Thai food มันต้องมาที่เมืองไทยเท่านั้น ต้องเป็นของไทยเท่านั้น จึงจะได้คุณภาพตามนี้ เรากำลังช่วยกันยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยให้อยู่ในระดับสากลอย่างแท้จริงโป๊ยเซียน Go Green Together เราก็จะรวบรวมพลาสติกเหลือใช้ต่างๆ เอาไปสร้างเป็นสาธารณประโยชน์ ปริมาณขยะที่เราลดได้ มันคือความยั่งยืนจริงๆ คือเราอยู่ในมาตรฐานที่เรียกว่า GMP PICS นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานเกี่ยวกับหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตนะครับในผลิตภัณฑ์ยาและผลิตภัณฑ์สมุนไพรซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากลนะครับซึ่งได้รับการยอมรับในหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประเทศในสหภาพยุโรปกลุ่มประเทศ สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ประเทศชั้นนำอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอันนี้มันเป็นมาตรฐานสากลที่จะมั่นใจได้ว่าสินค้า ของแบรนด์โป๊ยเซียนนะครับสินค้าของคนไทยเราเนี่ย เป็นสินค้าที่อยู่ในระดับเดียวกับมาตรฐานสากลนั่นเองนะครับซึ่งเราได้รับมาตรฐานนี้มามากกว่า 30 ปีละคือ GMP PICS เนี่ยเอาง่ายๆก่อนมันคืออะไรว่าไอ้ที่บอกว่าดีเนี่ยผมว่าทุกคนเข้าใจได้มันต้องสะอาดมันต้องปลอดภัยอะไรเงี้ยนะครับแต่มันถึงขนาดไหนมันถึงขนาดที่ว่าคือสมมุติว่าอ่ะหลายคนอาจจะนึกไม่ออกว่าไอ้ที่บอกว่า GMP PICS มาตรฐานวิธีการที่ดีในการผลิตเนี่ยดีที่ว่าเนี่ยโอเคทุกคนพอจะนึกออกว่ามันคือต้องสะอาดต้องปลอดภัยแต่มันถึงขนาดไหนล่ะมันถึงขนาดที่ว่าสมมุติ มันมีผลิตภัณฑ์อันหนึ่งนะครับซึ่งมันอาจจะมีข้อบกพร่อง ซึ่งมันเกิดขึ้นได้เพราะว่ายาดมเป็นแสนเป็นล้านหลอดอ่ะมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ สมมุติหลอดนี้นะครับมันมีข้อบกพร่องเกิดขึ้นเช่น มันตกตะกอน หรือมันรั่วซึมต่างๆเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับทั้งหมดว่ายาดมหลอดนี้ผ่านมือใครบ้าง และไม่ใช่แค่ผ่านมือใครบ้างผ่านเมื่อไหร่ผ่านเครื่องจักรตัวไหน วัตถุดิบที่เอามาใช้ผสมอยู่ในยาดมหลอดนี้มาจากวัตถุดิบต้นทางโรงงานไหนประเทศไหนล็อตไหนมันตรวจสอบย้อนกลับไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นอันนี้คือมาตรฐานที่เราบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่สากลบอกว่านี่คือความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับจริงๆยาดมตราโป๊ยเซียนไม่ใช่ยาดมยี่ห้อเดียวที่ได้มาตรฐาน GMP PICS นะครับเรามียาดมอีกหลายยี่ห้อที่ได้มาตรฐานนี้เช่นเดียวกันซึ่งผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่ดีเพราะแปลว่ายาดมที่อยู่ในมาตรฐาน GMP PICS ทั้งหมดเรากำลังช่วยกันยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยให้อยู่ในระดับสากลอย่างแท้จริงครับ เพราะว่า ยาดมเนี่ยนะครับเราเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับสารสกัดต่างๆของเราเนี่ยมันสกัดออกมาจากสมุนไพรธรรมชาตินะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะสมุนไพรเนี่ยนะครับมันอาจจะมาจากแหล่งที่มาที่แตกต่างกันนะครับคุณภาพของสมุนไพรที่มาในแต่ละฤดูกาลก็อาจจะไม่เหมือนกันนี่ผมพูดรวมๆเลยนะไม่ใช่แค่ยาดมโป๊ยเซียนนะครับดังนั้นเนี่ยมันต้องมีการควบคุมมาตรฐานนะครับ ว่ามาถึงแล้วเนี่ยมาตรฐาน ออกฤทธิ์ได้เท่ากันนะครับให้กลิ่นให้สีหรือถ้าเป็นสมุนไพรกินให้รสที่ใกล้เคียงกันไหมมีการควบคุมมาตรฐานไหมนะครับสะอาดไหมปลอดภัยไหมตั้งแต่ต้นทางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาตรฐาน GMP PICS เนี่ยนะครับเข้าไปจับกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันไปด้วยกันได้คือมาตรฐานตัวนี้จะเข้ามากำกับนะครับและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผลิตภัณฑ์สมุนไพรในประเทศไทยนะครับว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยของเราที่เรารู้ว่ามันดีเรารู้ว่ามันมีประโยชน์เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ถึงระดับมาตรฐานโลกได้จริงๆผมมีความฝันผมอยากจะเห็นคำว่า Thai Herb ศักดิ์สิทธิ์คำว่า Thai food คือทุกวันนี้คำว่า Thai food ทั่วโลกไม่มีปัญหาแล้วอาหารไทยอร่อยแน่นอนดีแน่นอนใช่ไหมครับแต่คำว่า Thai Herb เนี่ยหรือว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยเนี่ยนะครับยังอาจต้องใช้เวลาผมอยากให้เราช่วยกันยกระดับมาตรฐานตรงนี้นะครับแล้วไม่ใช่แค่ว่าผมได้โรงงานอื่นได้แต่เราได้กันทั้งประเทศชุมชนโอท็อปต่างๆที่เป็นสินค้ารายย่อยนะครับก็จะได้ไปด้วยนะครับเหมือนกับที่ไทยฟู้ดวันนี้มันไม่ได้จำกัดนี่ว่าจะต้องเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่ร้านอาหารสตรีทฟู้ดทั้งหมดนะครับก็ได้ไปด้วยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะเห็น คือผมอยากจะเห็นการร่วมมือกันนะครับของทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนทางฝั่งภาคเอกชนเนี่ยก็ต้อง เห็นความสำคัญนะครับของการทำให้ผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็ได้คุณภาพตามมาตรฐานจริงๆนะครับส่วนทางภาครัฐเองก็ต้องเข้มงวดในการกำกับดูแล นะครับเรื่องของตั้งแต่ว่าฉลากเลเบลตรงไหมเคลมสรรพคุณตรงไหมนะครับมีการควบคุมผลิตภัณฑ์นะครับในทั้งกระบวนการการผลิตที่ได้มาตรฐานสากลไหมแล้วผลิตภัณฑ์ไหนซึ่งได้มาตรฐานสากลควรจะโปรโมทไม่ใช่โปรโมทให้เขาขายได้ดีขึ้นภาครัฐไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นแต่ควรจะโปรโมทหรือแสดงให้เห็นเป็นตัวอย่างว่านี่คือตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ นะครับผมคิดว่าถ้าเราช่วยกันตรงนี้เราจะได้เห็นว่ามาตรฐานคุณภาพของผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ควรจะเป็นคืออะไรนะครับและอะไรคือสิ่งที่โลกสากลยอมรับเพราะว่าบางอย่างที่เราคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมีชื่อเสียงแล้วนิยมใช้แล้วแต่ถ้าเกิดมัน ไม่ปลอดภัยล่ะ ถ้ามันไม่ได้มาตรฐานตามนั้นจริงๆล่ะสุดท้ายอีก5ปี10ปีมันเกิดผลเสียในระยะยาวใครเสียผลิตภัณฑ์สมุนไพรเสียทั้งระบบสมมุติถ้าเกิดว่า เราปล่อยปละละเลยผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งนะครับแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะฮะเกิดชาวต่างชาติเกิดเอาไปใช้นะครับหรือมีใครเกิดสงสัยเอาไปตรวจนะครับแล้วพบว่ามันไม่อยู่ในมาตรฐานนี้สิ่งที่เสียคืออะไรคือผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยทั่วประเทศเพราะฉะนั้นผมอยากให้เราเข้มงวดนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับอันนี้คือบันไดก้าวแรกที่จะทำให้ไทยเฮิร์บส์เนี่ยมันไปสู่ความเป็นสากลได้และผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับของคนไทยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ลอกเลียนแบบยากนะมันเหมือนอาหาร นะครับเพราะว่าวัตถุดิบบางอย่างมันเป็น region คือมันเป็นภูมิภาคนี้ นะฮะมันเป็นภูมิปัญญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกใช้วัตถุดิบการผสมวัตถุดิบการตั้งสูตรตำรับมันเป็นภูมิปัญญาของสังคมซึ่งมันลอกเลียนแบบได้ยากนะครับถ้าเราส่งเสริมตรงนี้ให้มีความมั่นคงแข็งแรง Thai Herbs should be only in Thailand ก็คือมันต้องมาที่เมืองไทยเท่านั้นต้องเป็นของไทยเท่านั้นจึงจะได้คุณภาพตามนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามองตรงนี้เห็นปุ๊บเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะเรียกมันว่าอะไรก็ตามแต่ soft power creative economy หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ภูมิปัญญาจะเรียกมันว่าอะไรก็ตามแต่สิ่งนี้คือโอกาสของสังคม เราก็ อยู่ในกิจกรรมที่คล้ายคลึงกับปีที่แล้วนะครับอย่างตอนนี้เรานั่งอยู่ในวัดพระศรีสรรเพชญนะครับที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับด้านหน้าเนี่ยเดิมทีเป็นทางเดินที่ใช้งานมานานมากแล้วนะครับเราก็รู้สึกว่าตรงนี้เป็นจุดท่องเที่ยวหลัก ถ้าคนมาเที่ยวอยุธยาไม่ว่าจะคนไทยหรือคนต่างชาติเนี่ยวัดเนี้ยเหมือนกับเป็นห้องรับแขก นะครับที่ ใครๆก็จะมาป้ายยูเนสโกก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก นะครับเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้ดีขึ้นปีที่แล้วเราเลยมีการระดมพลาสติกเหลือใช้นะครับจากนักท่องเที่ยวในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเองนะครับทั้งในภาคอุตสาหกรรมนะครับจากโป๊ยเซียนเองแล้วก็ประชาชนทั่วประเทศนะครับเราก็รวมกันได้พลาสติกเหลือใช้มากกว่า9ตันนะครับ 9,000 กิโลกรัมแล้วเราก็เอาไปผ่านกระบวนการ upcycling ทำเป็นอิฐบล็อกสำหรับปูเป็นทางเท้าพื้นที่ 2,259 ตารางเมตรนะครับก็จะอยู่ข้างหน้า วัดพระศรีสรรเพชญนะครับอันนี้ก็คือโปรเจกต์ที่เราทำนะฮะซึ่งก็ได้ในแง่ของเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราลดขยะพลาสติกไปได้ทั้งหมด9ตันนะครับแล้วเราก็ได้พัฒนาพื้นที่ที่เป็นโบราณสถานสำคัญของประเทศเป็นสมบัติของพวกเราทุกคนนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราทำเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับปีนี้เราก็เลยจะต่อยอดนะครับโครงการนี้ที่ชื่อว่าโครงการ โป๊ยเซียน Go Green Together เนี่ยเป็นปีที่2นะครับโดยเราก็จะรวบรวมพลาสติกนะครับเหลือใช้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะได้น้ำหนักเท่าไหร่ในปีนี้นะครับเราจะเอาไปสร้างเป็นสาธารณประโยชน์นะครับโดยทำกับพื้นที่ที่เป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลครับผม สำหรับกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับเราก็มีการมอบเก้าอี้มานั่งนะครับให้กับ อุทยานประวัติศาสตร์และโบราณสถานสำคัญทั่วประเทศนะครับเราเปลี่ยนเก้าอี้ชุดใหม่ให้ทั้งประเทศเลยนะครับแล้วก็เราก็ขยายพื้นที่นะครับในการทำกิจกรรมนี้นะฮะปีนี้เราได้พื้นที่ใหม่นะครับก็คือพิพิธภัณฑ์ทัศนชาติสมเด็จพระนารายณ์หรือว่าวังนารายณ์ราชนิเวศที่จังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็คงมีพื้นที่อื่นๆเพิ่มเติมอีกตลอดทั้งปีนะครับรวมถึง เก้าอี้มานั่งในโรงพยาบาลนะครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะในเรื่องของเก้าอี้มานั่งแต่ผมคิดว่าการที่เราได้ไปเที่ยวในโบราณสถานนะครับเราได้นั่งพักใต้ร่มไม้นะครับเดินแล้วมันร้อนๆแล้วก็มีที่พักนะครับหรือเราไปโรงพยาบาลนะครับไปรอรับบริการทางสาธารณสุขนะครับแล้วเรามีเก้าอี้ที่มันเพิ่มชีวิตชีวาให้กับเรานะครับหรือว่าพักได้นั่งได้นอนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ป่วยนะครับแล้วก็ญาติๆนะฮะปีนี้เราก็จะมีการมอบเก้าอี้ให้กับโรงพยาบาลในอีก6จังหวัดนะครับก็จะมีจังหวัดเชียงรายนะครับจังหวัดหนองคายจังหวัดนครศรีธรรมราชปัตตานียะลาและนราธิวาสครับ หนึ่งเลยก็คือว่า เราดูปริมาณนะครับวัดผลง่ายที่สุดเลยคือเราดูเชิงปริมาณว่าพลาสติกเหลือใช้ที่เราเอามาทำผ่านกระบวนการต่างๆนะครับแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นไม่กลายเป็นขยะเนี่ยเราได้มาทั้งหมดกี่กิโลกรัมกี่ตันว่าไปนะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เราเห็นนะฮะอันที่2เลยก็คือว่าเราเห็นการใช้ประโยชน์จริงนะครับอย่างทางเดินข้างหน้าเนี่ยนะครับทางเท้า ถนนเส้นประวัติศาสตร์ของเราด้านหลังเนี่ยนะครับเราเห็นนักท่องเที่ยวได้ใช้นะครับผู้พิการสามารถใช้วีลแชร์ นะครับเข้ามาถึงตัววัดพระศรีสันเพชรได้นะครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องร้อนนะครับเลียบ กำแพงวัดมาเลยใต้ร่มไม้มาถึงหน้าจุดจำหน่ายตั๋วเข้าวัดมาได้เลยนะครับคนที่ใช้ไม้เท้านะครับแต่เดิมมันอาจจะมีจุดที่สมมติไม้เท้าไปปักกับดินนะครับแล้วก็เดินไม่สะดวกตอนนี้ไม่มีปัญหานั้นละเราดูจากการใช้งาน ปริมาณขยะที่เราลดได้นะครับคุณภาพการใช้งานที่เกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็ รวมไปถึงเสียงตอบรับจากคนที่เข้ามาร่วมโครงการกับเราตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำถึงปลายน้ำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คนที่เอาพลาสติกเข้ามานะครับเราดูการมีส่วนร่วมว่ามากน้อยแค่ไหน สมมติว่าเราบอกพลาสติก9ตันแต่สมมติมันมาจากแค่2หรือ3แหล่ง โรงงานนี้4ตันโรงงานนี้2ตันอันนี้เราถือว่ามันไม่ได้เกิดการมีส่วนร่วมแต่เราเห็นแล้วว่าอย่างโครงการ โป๊ยเซียน Go Green Together ปีที่1เนี่ยนะครับเราได้พลาสติกจากคนทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้วก็ได้จากนักท่องเที่ยวที่อยุธยาด้วยนะครับเขาก็เห็นว่าเขาเอาพลาสติกเหลือใช้นะครับมาให้กับเราแล้วมันก็จะสร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่ที่เขามาท่องเที่ยวได้เขากลับมาอยุธยาใหม่เขาก็เห็นถนนที่เขามีส่วนร่วมในการสร้างนะครับผมว่าอันนี้มันคือการสร้างการมีส่วนร่วมที่มันคือความยั่งยืนจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นในปีที่2เนี่ยเราก็ยังใช้เกณฑ์แบบเดิมนะครับเราจะดูกันว่าเราลดพลาสติกเหลือใช้ได้เท่าไหร่นะครับกิจกรรมที่เราไปทำกับพื้นที่ธรรมชาตินะครับนักท่องเที่ยวคนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนแล้วก็คนเข้ามีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็คือเกณฑ์คร่าวๆในการวัดผลของเราผมว่ามันมีภาพที่น่ารักเกิดขึ้นนะครับคืออย่างเช่นหน่วยงานต่างๆนะครับอาจจะมีเป็น community mall นะครับสถาบันการศึกษานะครับโรงงานอุตสาหกรรมอื่นที่เขา ช่วยเรารวบรวมขยะพลาสติก นะฮะ มีเด็กๆเนี่ยเอาขวดพลาสติก1ขวด2ขวดเล็กๆน้อยๆเองนะครับ แต่เขามาหยอดอย่างสม่ำเสมอเขาชวนคุณพ่อคุณแม่ ให้เอาพลาสติกเหลือใช้มาหยอด เราเอา จุดรับพลาสติกเหลือใช้ไปตั้งในโรงเรียนนะครับปรากฏว่าโรงเรียนนั้นช่วยกันอย่างดีมากคือเขาเข้มแข็งมากเรื่องการแยกขยะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาช่วยเรามากขึ้นอีกเขาทำความสะอาดให้อย่างดีเขาแยกให้เราอย่างดีตั้งจุดรับทุกอย่างนะครับเด็กๆชวนผู้ปกครองชวนครูช่วยกันเราได้พลาสติกเยอะแยะมากมายจากโรงเรียนนั้นนะครับอันนี้เป็นภาพที่ผมคิดว่ามันคือความร่วมมือกันแล้วมันเป็นการสร้าง จิตสำนึกนะครับหรือภาพจำที่ดีเป็น first impression ที่ดีให้กับเด็กนะครับว่าเขาสามารถมีส่วนร่วมนะครับไม่มากก็น้อยนะครับในทุกๆความดีในทุกๆความยั่งยืนที่มันเกิดขึ้นได้ ปีนี้เราก็ ตั้งใจหนึ่งเลยนะครับก็ขยายตลาดไปที่ต่างประเทศมากขึ้นนะครับต่างประเทศนี้ก็รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับแล้วก็รวมถึงการส่งออกนะครับไปต่างประเทศด้วยนะครับเราก็ ยินดีที่เรามีคู่ค้าใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นในปี 2068 2025 นะครับใน 4 เดือนที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็เราก็ยังรักษาความสัมพันธ์อันดีนะครับกับคู่ค้าในต่างประเทศเอาไว้ได้นะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับกับคนไทยเราก็มาร่วมสนุกกับเราตลอดทั้งปีนะครับปีนี้เรามี on ground event เพิ่มขึ้นนะครับผ่านไปแล้วคือโป๊ยเซียนสไลเดอร์ยักษ์ที่งานสงกรานต์สยามนะครับปีนี้คนเยอะเหมือนเดิมคึกคักเหมือนเดิมสนุกมากนะครับแม้ว่าจะมีพายุฝนนะฮะแต่ว่าสไลเดอร์ก็ไม่ได้คนน้อยลงเลยนะครับแล้วก็จะยังมีกิจกรรม on ground อื่นๆอีกนะครับที่รองรับเทศกาลต่างๆซึ่งทุกกิจกรรมเนี่ยอยู่ภายใต้โจทย์เดียวกันนะครับคือโป๊ยเซียนเป็นสินค้าสำหรับทุกคนนะครับดังนั้นทุกกิจกรรมที่เราออกแบบจึงเป็นกิจกรรมที่ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมกับเราได้นะครับคุณพ่อคุณแม่พาลูกมาได้ไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับพาผู้สูงอายุมาได้นะครับพาคนที่มีความหลากหลายต่างๆเนี่ยนะครับไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาวัยเพศอายุนะครับเข้ามาได้หมดเลยทุกกิจกรรมจะอยู่ภายใต้โจทย์นี้เพราะฉะนั้นติดตามกันได้ทุกเทศกาลนะครับต้องบอกว่ามีทุกไตรมาสเลยรวมไปถึง กิจกรรมที่เป็น collab นะครับเป็น collaboration ร่วมกับแบรนด์ต่างๆนะครับปีนี้ก็คงจะมีมากขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับก็อยู่ในช่วงของการพูดคุยเพราะว่าเราก็อยากจะให้ ผู้บริโภคเนี่ยนะครับได้เห็นยาดมโป๊ยเซียนในมิติใหม่ๆว่ามันสามารถเอาไป mix เอาไป match นะครับกับอะไรต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์กีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันได้ตลอดทั้งปีนะครับ